เนี่ย ยัน ไอ้จะกินมือพ่อทำไม จะกินมือพ่อทำไม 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 ไหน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 ดูซิหนูหล่อไหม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 พ่อหนูหล่อไหม หนูหล่อไหมครับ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 จะกินมือพ่อจริงๆเหรอ จะกินมือพ่อ หนูจะกินมือพ่อจริงๆเหรอ ไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมหนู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 ไม่ยอม หนูไม่ยอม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 ครับหนูไม่ยอม หนูไม่ยอมไหนไหนไหนใครว่าหนูไม่หล่อลูก ใครว่าหนูไม่หล่อใครว่าหนูไม่หล่อ